อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ช่วงนี้ได้เวลาออกมาแอ่วแล้วครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะ
เจ้า ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4
มันม่วนขนาด
เตรียมตั๋วคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับ เพราะว่าเปิ้นจะเพิ่มจ๋ำนวนตวยเหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดแหมจัดนักตวยไปบ่ปอครับ ว่าต๋อนนี้ตังแป้เปิ้นมีหยังคึกคักกั๋นพ่องนะครับ จะได้สอบถามผ่านระบบซูมนะครับ กับ ผอ.อนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานแป้ ผอ. สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอกนรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็คุณหทัยชนก
ครับ
แล้วก็พี่น้องนะครับที่ชมอยู่ทางบ้านครับผม
ครับ ผอ. ครับ วันนี้บรรยากาศแป้เป๋นจาใดพ่องครับ
ครับ จริงๆ ตะกี้ก็ผ่อต๋ามรายการนะครับ ต๋ามสองพิธีกรนะครับ มีความคึกคักนะครับ แล้วก็อู้ม่วนกั๋นนะครับ น่าชวนติดต๋าม ทีนี้ในส่วนของจังหวัดแป้นะครับ ก็อยากจะนำเรียนนะครับ และอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ว่าปี๋นี้นะครับ เมืองแป้ก็จัดงานรวมพลคนปี๋ขานนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความคึกคักนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะการเดินทางไหว้พระทำบุญขอพร รวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมที่ทางจังหวัดแป้ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ผ่านมานะครับ จัดงานรวมพลคนปี๋ขาน
เจ้า
นะครับ ซึ่งปี๋นี้นะครับ สำหรับคนที่มีปี๋เปิ้งเป็นปี๋เสือปี๋ขานเนี่ย ก็จะมีการเดินทางวางแผนนะครับ ซึ่งจะไปไหว้ที่วัดพระธาตุจ้อแฮนะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญของเมืองแป้
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวทำบุญต่างๆ ในจังหวัดแป้ครับผม
เพราะว่าแป้วัดก็นักเหมือนกั๋นเนาะ
วัดก็นัก คึกคัก พอมีรวมพลคนปี๋ขานน่ะ ไปได้ทั้งปี๋เลยนะเจ้า ท่าน ผอ. มีกิจกรรมทุกเดือน ไปก็เลยว่าย่างหื้อแป้เนี่ยคึกคักทั้งปี๋เลยอี้เนาะเจ้า
แม่น แม่นครับผม
ครับ ผอ. ครับ จริงๆ อย่างบ่าเดี่ยว ถ้าสังเกตตังเจียงใหม่เนี่ย นักท่องเที่ยวชาวยุโรปนักขึ้นแล้ว ตังแป้นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพ่องก่อครับ ผอ. ครับ
ครับ ขอนำเรียนจะอี้นะครับว่าจริงๆ แล้วนี่นะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่มีการผ่อนคลายแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ ก็มีความสะดวกสบายขึ้น
เจ้า
นะครับ แล้วก็ความพร้อมของประเทศไทย บ่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีน บ่ว่าเป็นเรื่องของความรู้พื้นฐานเรื่องของการดูแลสุขภาพนี่นะครับ ถือว่าตอนนี้ครับ ทางเมืองแป้เฮาก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เริ่มเดินทางเข้ามาโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเดินทางแบ็คแพคเกอร์นะครับ รวมไปถึงบริษัททราเวลเอเจนต์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเดินทางมา เพราะว่าลงสำรวจพื้นที่แล้วก็มาดูเส้นทางที่จะบรรจุในโปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ซึ่งทางจังหวัดแป้โดยท่านผู้ว่าสมหวัง พ่วงบางโพ เปิ้นก็หื้อความสำคัญนะครับ ในการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ บ่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน นะครับ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องของความสะอาดของเมือง เรื่องของการแต่งเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวตวยนะครับ จะเห็นว่าเจียงใหม่เองเนี่ยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา ตางแป้ก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ตวยนะครับ ว่าการวางแผนเดินทางเนี่ยในแปดจังหวัดล้านนา หรือว่าขึ้นเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ จังหวัดแป้ก็เป๋นจุดหมายปลายทางอันนึ่งนะครับ ตี้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากไปนะครับผม
เหมาะเลยอะ
งามอะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผอ. ตะกี้ตี้ภาพตี้ตุ๊เจ้าต๋นหลวง แล้วก็มีสะพานไม้หั้น เดี๋ยวทีมงานอันฟิตภาพไว้หั้นได้ก่อ หั้นตี้ไหน ผอ. ครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป๋นตี้วัดนาคูหาครับ ตังเมืองแป้ก็จะฮ้องวัดก๋างต้งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ วัดนาคูหาก็จะอยู่ใน เปิ้นฮ้องว่าอยู่ในอ้อมกอดของภูเขา
ครับ
นะครับ แล้วก็ตังวัดเนี่ย ตังศรัทธาจาวบ้านนะครับ ตังกรรมการวัดเนี่ย เปิ้นก็จะทำเรื่องของสะพานไม้ไผ่เหมือนซูตองเป้แม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะออกยื่นออกไปก๋างทุ่งนานะครับ ซึ่งในวันสำคัญนะครับ ก็จะมีก๋านตักบาตรนะครับ บนสะพานไม้ไผ่ ซึ่งตรงเนี้ยครับ ก็ถือว่าเป๋นจุด
อันนี้นะเจ้า
อันเนี้ยครับ ภาพนี้นะครับ
ครับ แม่นครับ อันนี้ก็จะเป๋นลักษณะว่านักท่องเที่ยวตี้มาแป้แล้วเนี่ยก็บ่พลาดตรงนี้นะครับ ตี้จะเดินทางไปแอ่วครับผม
อำเภอหยังครับ ผอ. ครับ อยู่วัดเนี่ยครับ
จะใดก่อครับ สุมา
อยู่อำเภอหยังก่อครับ
อำเภอเมืองครับผม
อ๋อ คือ ครับ
ไปเส้นทางวัดพระธาตุจ้อแฮ แล้วต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับ
ตุ๊เจ้าต๋นใหญ่ขนาดนี้เลยก่อครับ ผอ. ครับ
ครับ ตุ๊เจ้าต๋นใหญ่ต๋นหลวงครับผม ซึ่งตรงเนี้ยครับ ถ้ามีภาพลองดูในเฟซบุ๊กอะนะครับ
ครับ
ภาพมุมสูงจะเห็นความสวยงามของพื้นล่างนะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยภูเขาตี้เฮาเห็นอยู่ฉากหลังนี่นะครับ แล้วก็
ครับ
โดยปกติเนี่ยนะครับ ช่วงตี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยอะๆ ก็จะเป๋นช่วงเนี่ยครับ หน้าฝนนะครับ ซึ่งก็จะมีก๋านทำนาปลูกข้าวกั๋นแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงออกพรรษาเนี่ย จะเป๋นช่วงตี้ใก้จะเกี่ยวข้าวละนะครับ
ครับ ครับ
ข้าวก็ออกรวงอย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็เป๋นแหมแลนด์มาร์คนึ่งของจังหวัดแป้ครับ เปิ้นนักท่องเที่ยวก็จะใส่โปรแกรมก๋านเดินทาง หรือแม้แต่บริษัทนำเที่ยวนะครับผม
แล้วเตียวตางยากก่อครับ ผอ. ครับ ขับรถไปสะดวกมันก่อครับ
เข้าถึงง่ายครับ มีตี้จอดรถสะดวกสบายครับผม
อ๋อ
ครับ อันนี้คือก๋านเดินทางสะดวกสบายนะครับ ซึ่งในจากจังหวัดแป้นะครับ เส้นทางตี้นักท่องเที่ยวจะไปกั๋นเนี่ยนะครับ บ่ว่าจะเป๋นวัดพระธาตุจ้อแฮเนาะ หรือแนะนำอะนะครับ หรือว่าถ้านักท่องเที่ยวเปิ้นเอารถไปจอดตี้วัดจ้อแฮ ก็เหมารถจากวัดจ้อแฮไปแหมน้อยเดียวนะครับ สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป๋นทางเลือกนึ่งนะครับ
เจ้า อยู่ใก้ๆ กั๋นเลยเนาะ ช่วงนี้ฝนตกก่อเจ้าตี้แป้ ท่าน ผอ.
ครับ ช่วงนี้ก็เป๋น ครับผม <laughs> แต่ว่าบ่ได้ตกหนักอะนะครับ ก็ยังแบบสบายๆ อยู่ ก็วันเว้นวันหรือ 2 วันเตื้อนึ่งก็ทำหื้ออากาศเย็นนะครับ บางวันก็ฮ้อนเหมือนกั๋น แต่ว่าพอฝนลงนี่นะครับ คือต๋อนเนี้ยเมืองแป้เองก็เขียวนะครับ ไปทั้งเขาทั้งเมืองนะครับผม
เจ้า ช่วงนี้หลายๆ คนก็ชอบไปแอ่วช่วงหน้าฝนเหมือนกั๋นนะเจ้า ผอ. เพราะว่าอย่างบางตี้คาเฟ่ก้า หรือว่าต๋ามตี้แอ่ว ถ้ามีแบบทุ่งนา ข้าวก็จะงาม ก็จะเขียว ก็จะเป๋นแหมบรรยากาศนึ่งตี้หลายคนก็ชอบไปแอ่วช่วงหน้าฝนเหมือนกั๋นนะเจ้า
ครับ ก็อยากจะเจิญจวนตังพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ผู้ดำเนินรายการ แล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ ซึ่งนอกจากในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาติ หรือแม้แต่เรื่องของการไปไหว้พระขอพรนะครับ บ่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุจ้อแฮนะครับ แล้วก็ ครับ เขายังมีร้านกาแฟตวยนะครับ ที่อยู่ในบรรยากาศเมืองนะครับ คือในเขตเมืองของเมืองแป้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย ก็จะเป็นตึกบ้านไม้เก่าๆ เจ้า นะครับ ยังคงรักษาไว้นะครับ เพราะว่าเมืองแป้เองเนี่ย เฮารุ่งเรืองในเรื่องของยุคของการค้าไม้นะครับ แล้วก็เป็นความมั่งคั่งของคนเมืองแป้ที่มีบ้านไม้สักนะครับ บางบ้านเนี่ย ต้นไม้เนี่ย เสาบ้านเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนะครับ เจ้า แล้วก็ปัจจุบันก็มีการดัดแปลงมาเป็นร้านอาหาร เป็นที่พักนะครับ รวมไปถึงเป็นร้านกาแฟตวยนะครับ ซึ่งทำให้บรรยากาศของเมืองแป้เนี่ยนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ รวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินตวยนะครับ ที่มีเสน่ห์ แล้วก็เจิญจวนนักท่องเที่ยวมาก็จะเป็นแหมอันนึ่งอะนะครับ ที่มาแป้แล้วบอกว่าเรื่องของชมเมืองเก่านะครับ ปั่นจักรยานเตียวแอ่วเนี่ยนะครับผม
เห็นว่าแหมอย่างนึ่งตี้จัดแอ่วกั๋นก็คือแอ่วบ่าคืนมันก่อครับ ผอ. ครับ เฮาก็จะได้หันแสงสีต๋ามวัดต่างๆ ตี้เปิ้นตกแต่งกับบรรยากาศแหมอย่างนึ่งมันก่อครับ ผอ. ครับ
อันนี้ก็จะได้เยียะหื้อเฮาได้นอนแป้คืนนึ่งเลยนะ
ครับ
สองคืนก็ได้นะครับ <laughs> นะครับ คือในรูปอะนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตังพี่น้องที่เชียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงลองดูรูปนะครับ มันก็จะมีเรื่องของรถราง เจ้า นะครับ ไปแอ่วมาค่ำมาคืน คือจะอี้ครับ ที่มาที่ไปเนี่ยนะครับ คือเมืองแป้เองเนี่ยนะ เขาก็ยังคงในเรื่องของความเป็นวิถีอยู่นะครับ เรื่องของความสวยงาม เรื่องของสถาปัตยกรรมล้านนาในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นบ่ว่าจะเป็นวัด บ่ว่าจะเป็นชุมชนเนี่ยนะครับ ตังเมืองแป้เอง ตังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแป้นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงบริษัทนำเที่ยวตวยเนี่ยนะครับ ก็ได้วางรูปแบบนะครับ ว่าเฮานั่งรถรางแอ่วเมื่อคืนบ่นะครับ เพื่อหนึ่ง คือเปิ้นหันสีสันยามค่ำคืนของเมืองแป้นะครับ ซึ่งตกต๋อนเย็นมาเนี่ยนะครับ คือเมืองแป้ก็เปิ้นฮ้องว่ามีความสวยงามนะครับ รถบ่ได้นัก บ่ได้พลุกพล่าน สะดวกกับการที่จะนั่งรถรางไปผ่อตรงหลายๆ จุดนะครับ อย่างวัดจอมสวรรค์นะครับ ครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ตังนักท่องเที่ยวนะครับ บริษัทนำเที่ยวเนี่ย ก็ได้ซื้อแพ็กเกจนะครับ ไปนั่ง รถรางไปนั่งดูวัด รวมไปถึงเรื่องของขันโตกดินเนอร์ตวยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งอย่างวัดจอมสวรรค์เนี่ยครับ ก็จะเป๋นวัดศิลปะไทยใหญ่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับผม อันนี้ก็เป๋นแถมอันนึ่งนะครับ ตี้เป๋นไฮไลท์ของคนเมืองแป้ หากมีก๋านขายทัวร์เนี่ย แน่นอนนะครับ ก็จะมีก๋านพักค้างนะครับ ก็จะกระตุ้นก๋านเดินทาง ค่าใช้จ่าย แล้วก็จ๋ำนวนนักท่องเที่ยวตี้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม
อันนี้เป๋นวัดจอมสวรรค์เลยนะครับ วัดไทยใหญ่ตี้ผมเกยไปถ่ายรายก๋านต๋อนก๋างวัน ผอ. ครับ แต่พอบ่าคืนก็แบบ โอ้ คือ แล้วก็งามไปแหมอย่างนึ่งเหมือนกั๋นเนาะ
เป๋นมุมตี้บ่ค่อยได้หันอี้นะเนาะ
ครับ แม่น
ครับ
เจ้า ท่าน ผอ. แสดงว่าถ้าเฮามีก๋านส่งเสริมหื้อไปแอ่วช่วงเมื่อคืน แสดงว่าเฮาก็ต้องไปอู้กับแต่ละสถานตี้ อย่างวัดวาอารามไว้แล้วว่า พอตกเมื่อคืนมาเปิดไฟหื้อเต็มตี้เน่อ จี้เลยก่อเจ้า
<coughs> มีอยู่สองประเด็นครับ เจ้า อย่างประเด็นแรกเนี่ยนะครับ คือก๋านตี้เข้าไปทำกิจกรรมนะครับ อย่างวัดจอมสวรรค์เหมือนกั๋นนะครับ อันนี้อาจจะขอความร่วมมือตางวัดนะครับ ว่า
ครับ
ในช่วงของเทศกาล อย่างในกิจกรรมตี้จะมีแบบว่าเป๋นวันหยุดยาวหรือว่าวันสำคัญนะครับ
เจ้า
ตางวัดตาง ททท. เองก็มีกิจกรรม ยกตัวอย่างนะครับ อย่างตี้ผ่านมาเนี่ย เฮาจัดงานรวมพลคนปี๋ขานนะครับ และเฮาได้เจิญนักท่องเที่ยวใน 17 จังหวัดภาคเหนือมาแอ่ว มาไหว้พระนะครับ รวมไปถึงนั่งรถรางแอ่วเมืองเก่า สีสันยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ได้ไปนั่งกิ๋นขันโตกตรงนี้ตวยนะครับ แต่โดยปกตินะครับ คือรถรางเนี่ยก็จะมีไกด์นะครับ มีเจ้าหน้าที่บรรยายสรุปบนรถนะครับ คือไปต๋ามจุดต่างๆ อย่างบางวัดนะครับ ได้ลงไปนะครับ เปิ้นก็จะเปิดไฟหื้อเหมือนตังคุณนายชนกว่าตะกี้นะครับ
เจ้า
เฮาก็จะบอกเปิ้นว่าวันนี้จะมีคณะมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป๋นนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าจากกรุงเทพฯ หรือแม้แต่ต่างชาตินะครับ ครับ ตี้เข้ามาเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็ได้ฟัง บางวัดเฮามีก๋าน เปิ้นฮ้องว่าซอแบบดีดซึงสมัยก่อน
อ๋อ
นะครับ ซอเกี้ยวสาวกา ซอจีบสาวประมาณเนี้ยนะครับ ต๋ามวัดต่างๆ นี่ก็จะเป๋นสีสันนะ มันนึกว่าตางเมืองแป้ยังรักษาประเพณีเก่าๆ หรือว่ากิจกรรมตี้คนหนุ่มคนสาวไปจีบสาวก็ยังมี เปิ้นฮ้องว่าเล่นซึงนะครับ
สะล้อซอซึงอี้นะครับ ผอ. ครับ อ๋อ
ครับ
แต่อย่างวัดจอมสวรรค์นะคุณผู้ชม ขอย้ำกำ คือเป๋นวัดตี้ถ่ายทำละครตึงเรื่องรากนครา ภูตพิศวาส ร้อยปาเอี้ย สามสี่เรื่องมาถ่ายละครตี้นี่เลย วัดจอมสวรรค์ ถ้าใผได้มีโอกาสไปแอ่วแป้ ไปแอ่วได้เลยนะครับ ผอ. ครับ แล้วจากนี้ต่อไปครับ ทาง ททท. แป้ได้มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอะหยังพ่องนะครับ
ครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป๋นแถมเดือนนึ่งตี้มีวันหยุดยาวนะครับ
ครับ
อย่างช่วง 12 13 4 15 เนี่ยนะครับ เฮามีกิจกรรมตักบาตรเที่ยงคืน หรือว่าวันเป็งปุ๊ดบ้านเฮานะครับ
ครับ
นะครับ ตี้วัดสระบ่อแก้วนะครับ ซึ่ง ครับ เป๋นวัดไทยใหญ่เหมือนกั๋นนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยใหญ่นะครับ ซึ่งปี๋นี้นะครับ จัดสองเตื้อ มีวันตรงกับวัน เปิ้นฮ้องว่าวันข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ทำหื้อปี๋เนี้ยนะ จะได้จัดสองเตื้อ ซึ่งก็เป๋นกิจกรรมนึ่งนะครับ ตี้ตาง ทท. นะครับ ได้สนับสนุนโดยจัดโดยตางเทศบาลและตางวัดกรรมการนะครับ ซึ่งก๋านตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างถิ่นนะครับ ตี้เปิ้นอยากทำบุญ แล้วก็ปี๋นี้โชคดีว่าเฮาหยุดยาวนะครับ ก็เลยเป๋นช่วงวันออกเข้าพรรษา
อันเดียว วันอาสาฬหะค่ะ
<laughs>
ประกอบเฟซซีเอาลงกำนึ่งก่อนนะเจ้า ยังบ่ได้ถาม <laughs> สมาร์ท
ขอเป๋นภาพก๋านบินตี้ ผอ. อันทำก๋านบินไว้นะครับ อันไฟ CG ครับ ผอ. เล่ามาได้เลยครับ
โอเค อันนี้ก็เป๋นแหมกิจกรรมนึ่งนะครับ คือตาง ทท. เองเนี่ย เฮามีสายก๋านบิน เฮามีสนามบินอยู่เมืองแป้นะครับ แล้วก็มีสายก๋านบินเดียวก็คือนกแอร์ตี้บินดอนเมืองเมืองแป้นะครับ เฮาก็เลยว่า เอ๊ะ ปกติโดยธรรมชาติปัจจุบันนี้นะครับ ก๋านเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะขับรถมาเองนะครับ เที่ยวเองเนี่ยเกือบ 90% แต่ส่วนนึ่งก๋านเดินทางตี้นักท่องเที่ยวจะบินมาตี้เมืองแป้เนี่ยนะครับ หรือมาอั้นก็มาจากแป้บินกลับน่าน หรือว่ามาจากน่านปิ๊กจากเมืองแป้ เพราะว่า เจ้า จ๋ำนวนยังมีบ่นักนะครับ ตรงนี้เฮาก็เลยว่าอู้กับตางนกแอร์นะครับ ว่าเฮาจะมีแคมเปญนะครับ เดินทางมาแอ่วช่วงกิจกรรม เฮาใจ๊แคมเปญว่าเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับ ก็คือ
ครับ
มาแอ่วแป้บ่ต้องกั๋วฝนเลยนะครับ เฮาก็มีเรื่องของก๋านตี้นำบอร์ดิ้งพาสนะครับ ตี้มาแอ่ว เป๋นคนต่างถิ่นโชว์บัตรเนี่ย เฮาก็จะมีเสื้อม่อฮ่อมนะครับ เสื้อม่อฮ่อมออกแบบลายอย่างในรูปเลยนะครับ เจ้า ก็จะมีนางแบบนะครับ นั่นคือหมายถึงว่าหนึ่ง เฮาใช้ในเรื่องของวิถีอัตลักษณ์นะครับ โดยใจ๊เสื้อม่อฮ่อมมัดย้อมเนี่ยนะครับ เป๋นจุดขายอันนึ่งนะครับ คือนักท่องเที่ยวมาแป้แล้วเนี่ยต้องบ่พลาดเรื่องของผ้ามัดย้อม ผ้าม่อฮ่อมนะครับ ย้อมครามหมู่เนี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเป๋นแหมอันนึ่ง เป๋นอาชีพ เป๋นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดแป้ตวย เพราะนั้นคือคนตี้มากับสายการบินนะครับ หนึ่งในเรื่องของก๋านเดินทางตี้มาแพร่แล้วเนี่ย โชว์บอร์ดิ้งพาสแล้วก็สามารถที่จะรับสิทธิ์นะครับ แล้วเฮาก็ยังร่วมกับตางผู้ประกอบการโรงแรมตี้พักร้านอาหารตวยนะครับ
ครับ
เหมาะเลยอะ คือเอกลักษณ์ของแป้คือม่อฮ่อม <laughs> ครับ
เนาะ
จะได้ม่อฮ่อมตวยเจ้า
ผอ. ขอย้ำอันตักบาตรเตี้ยงคืนแหมกำแล้วครับ ผอ. ครับ จะใดก็จัดวันไหนก็ครับ ผอ. ครับ
ครับ ในภาพนี้ก็จะเป๋นกิจกรรมตี้ตังจังหวัดแป้นะครับ โดยเทศบาลเมืองแป้ แล้วก็ตังวัดสระบ่อแก้วนะครับ จะจัดขึ้นในคืนวันตี้ 12 นะครับ เตี้ยงคืน ซึ่งในวันตี้ 12 มะแลงเนี่ย เฮาก็จะมีเรื่องของก๋านจุดผางประทีปนะครับ ก๋านแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยใหญ่ บ่ว่าจะเป๋นฟ้อนนก โตกิ่งกะลานะครับ รวมไปถึงเรื่องของก๋านตี้เฮาจะมีก๋านสวดเทศนาธรรมนะครับ โดยตี้นักท่องเที่ยวเนี่ยตี้มาแอ่วแล้วมาไหว้พระแล้วก็รอตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ย ก็จะได้ทำกิจกรรมในเรื่องของก๋านจุดผางประทีปขอพรไหว้พระอุปคุตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป๋นเรื่องของตักบาตรเที่ยงคืน ซึ่งในปี๋ตี้ผ่านมานะครับ หมายถึงว่าช่วงก่อนโควิด 2 ปี๋นะ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมานะครับ มาตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ยเป๋นจ๋ำนวนนักขนาดเลยนะครับ ซึ่ง 2 ปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ยเฮาบ่ได้จัดนะครับ มาปี๋ 65 เฮาจัดเมื่อต้นปี๋ไปครั้งนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาจัดในช่วงของวันตี้ 12 คือ 12 เนี่ยนะครับ หรือว่าของ 13 เที่ยงคืนเนี่ยแหมรอบนึ่งนะครับผม
ครับ วัดสระบัวแก้วอีกอะครับ ผอ. ครับ
ครับ
สระบ่อแก้ว จริงๆ คน
ท่านจะ เนาะ อย่างคนในพื้นที่เปิ้นฮ้องวัดศาลาบ่อแก้ว
ครับ
นะครับ แต่จริงๆ ถ้าอ่านต๋ามตั๋วอักขระอักษรเนี่ยจะเป๋นวัดสระบ่อแก้วครับผม ครับ
อันนี้ก็อยู่ในเวียงเลยเนาะ อัน ผอ. ครับ วัดเนี่ยครับ
อยู่ใจ๋ก๋างเมืองเลยครับ เป๋นวัด เปิ้นฮ้องเป๋นวัดไทยใหญ่ครับ อันนึ่งนะครับ ซึ่งมีความสำคัญยุคใน 100 ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ ครับ ซึ่ง
ครับ
เรื่องอุตสาหกรรมค้าไม้หรือว่าพ่อค้าตี้เปิ้นมาจากเมืองพม่าหรือมาตางไทยใหญ่นะครับ เปิ้นก็สร้างวัดไว้ตวยนะครับผม
เจ้า
วันตี้ 13 อี้นะครับ ผอ. ครับ
ครับผม
12 ย่างเข้า 13 ตี้วัดนี่เปิ้นจะตักบาตรเป็งปุ๊ดอยู่แล้วก่อเจ้า ผอ. หรือว่าหลังจากโควิดเฮาก็บ่ได้ตัก แล้วเฮากำลังจะเริ่มตักเป๋นเตื้อแรกนี่ขึ้นมาก่อเจ้า
อ๋อ อันนี้คือจัดเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ครับ ของวัด
อ๋อ มีอยู่แล้วเจ้า
มีอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจากตี้เฮาผ่านโควิดมา 2 ปี๋บ่ได้จัดนะครับ ก็เลย ครับ ปี๋นี้เป๋นปี๋แรกนะครับ ตี้เฮาได้จัดกั๋นนะครับผม
ครับ ผอ. ครับ ทีนี้อู้เถิงอันโครงก๋านเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ครับ ผอ. ครับ รายละเอียดของเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 นี่มีจาใดพ่องครับ ผอ. ครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป๋นวันดีนะครับ ตี้มีก๋านเปิดหื้อจองสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่ ครับ 6 โมงเป๋นต้นมาก็คือ 27 มิถุนาเนี่ย ก็จะเป๋นวันตี้เปิดหื้อประชาชนนักท่องเที่ยวได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ซึ่งเฟสใหม่เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับ รวมอันเก่าก็รวมกั๋นก็ประมาณ 3.5 ล้านสิทธิ์นะครับ
เจ้า
คร่าวๆ นะครับ จ๋ำง่ายๆ เลยนะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า คนตี้เปิ้นเกยลงแล้วเนี่ย อันเนี้ยเปิ้นก็จะรอว่าเปิดลงเมื่อใด อันตี้สอง พร้อมตี้จะออกเดินทางเมื่อใดนะครับ อันนี้
ครับ
อันใหม่นะ ข้อมูลจะเป๋นอย่างอี้นะครับว่า วันเนี้ยนะครับ 27 มิถุนาเนี่ย มีก๋านเปิดหื้อลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเจ๊าเป๋นต้นมานะครับ แล้วสามารถตี้จะ จองนะครับ ที่พักนะครับ ระบบจะเปิดจองเนี่ย 1 กรกฎาคมนะครับ แล้ววันที่ 8 กรกฎาคมก็คือสามารถที่จะออกเดินทางเริ่มเข้าพักได้นะครับ คือต๋ามตี้เฮาไปลงทะเบียน ซึ่งขออธิบายความเพิ่มนะครับว่า
เจ้า
ถ้าสมมุติว่าเฮาดูในเฟซนะครับ ข้อมูลตี้เฮาอยากไปแอ่วตี้ไหนนะครับ ต๋อนเนี้ย ถ้าเฮาพิมพ์ในตั๋วเสิร์ชของเฟซบุ๊กเนี่ยนะครับ ค้นหาเนี่ย ก็จะ ถ้าเฮาพิมพ์คำว่าเราเที่ยวด้วยกัน มันจะขึ้นมารายละเอียดเลยนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ย เปิ้นก็จะโฆษณา เปิ้นติดแฮชแท็กว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
บ่ว่าจะเป๋นเจียงใหม่นะครับ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน หรือแม้แต่พัทยา ชลบุรี ภูเก็ต ก็จะขึ้นมาตี้เป๋นโรงแรม ซึ่งเปิ้นก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ในก๋านตี้ เปิ้นฮ้องว่าในก๋านตี้จะรอรับสิทธิ์ตี้นักท่องเที่ยวลงทะเบียนนะครับ โครงการนี้นะครับ จองได้ถึง 23 ตุลาคมนะครับ ก็คือเป๋นวันตี้จองวันสุดท้าย 23 ตุลานะครับ แล้วก็
ครับ
31 ตุลานี่ก็คือเป๋นวันสุดท้ายของโครงการ นั่นคือสิ้นสุดโครงการ ณ 31 ตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวตี้ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการตี้จะออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ก็สามารถตี้ดำเนินการตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ลงทะเบียน ครับ แล้วก็หลังจากวันตี้ 1 ไปเนี่ย เฮาก็สามารถตี้จะไปเปิดจอง ว่าจะไปตี้ไหนก็คือคนละ 10 สิทธิ์นะครับ
ครับ
เจ้า
คือส่วนลดเครื่องบิน โรงแรม อาหารการกิน ของที่ระลึกเหมือนเดิมแม่นก่อครับ ผอ. ครับ ตี้เฮาสามารถใจ๊สิทธิ์ตรงนี้ได้
ครับผม แล้วก็รัฐบาลก็ซัพพอร์ต 40% นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าขยายสิทธิ์ไปจนถึง 31 ตุลาตี้จะถึงนี้ครับผม
ครับ แต่อย่างเอกอะ เกยลงทะเบียนตั้งแต่เฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 มาแล้ว เอกบ่ต้องไปลงทะเบียนซ้ำแหมกำแม่นก่อครับ ผอ. ครับ
แม่นครับ ต่อได้เลยนะครับผม สามารถตี้ หรือสิทธิ์อันเก่ายังบ่หมดเตื้อก็ยังใจ๊ได้อยู่นะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ตี้เพิ่มมาใหม่นี่แหมเต้าใดก็ล้าน
1,500,000 สิทธิ์
1.5 ล้านครับ ประมาณ 1.5 ล้านสิทธิ์ ก็คือ 1,500,000 สิทธิ์ครับผม
ครับ อันนี้ก็
แต่ว่าคือ อย่าลืมเมืองแป้นะ
ครับ
<laughs> นะครับ ลงทะเบียนไปแอ่วตี้เมืองแป้ ไปพักตี้เมืองแป้นะครับ เฮาก็ตังโรงแรมนะครับ ตี้พักหลายๆ โรงแรม ร้านอาหารเนี่ย เฮาก็เข้าร่วมโครงการนี้ตวยนะครับ ซึ่งตี้ผ่านมาก็ถือว่าโครงการนี้นะครับ กระตุ้นรายได้นะครับ ค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวหื้อแป้นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม
ครับ ครับ โอ้ ดีแต๊ๆ เลยสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เจ้า เฟส 4 นะครับ สุดท้ายครับ ผอ. ครับ มีหยังจะเจิญจวนแล้วก็ย้ำนักท่องเที่ยวแหมกำแล้วครับ สำหรับก๋านมาแอ่วตี้จังหวัดแป้ครับ ผอ. ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณตังรายการนะครับ ตัง NBT เจียงใหม่นะครับ แล้วก็ตังพิธีกรผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็ตังท่านผู้ฟังพี่น้องชาวบ้านที่ชอบชมรายการนี้นะครับ ว่า ทท. สำนักงานแป้เนี่ย เฮาก็อยากเชิญชวนนะครับ นักท่องเที่ยวจากเจียงใหม่นะครับ ไปแอ่วนะครับ เมืองแป้ ไปพักสักคืนนะครับ เฮามีกิจกรรม เฮามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เรื่องของการกิจกรรมรวมพลคนปีขานนะครับ ซึ่งแล้วผมลืมอู้ไปมานึ่งนะครับ อยากเชิญชวนว่าในวันที่ 24 ถึง 27 นะครับ ของเดือนกรกฎาคมเนี่ย ตางกระทรวงวัฒนธรรมก็จัดงานมหกรรมชาติพันธุ์ 17 จังหวัดภาคเหนือที่เมืองแป้นะครับ แล้ววันที่ 27 เนี่ย เฮามีการเฉลิมฉลองพระธาตุจ้อแฮ ซึ่ง 100 ปี๋จะมีครั้งนึ่งในการบูรณะ แล้วก็ทำบุญสมโภชในวันที่ 27 ตวยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้ฟังได้เห็นในรายการนี้ รวมไปถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากเชิญชวนมาแอ่วเมืองแป้นะครับ มาพักสักคืนนะครับ มาแอ่วมาไหว้พระ รวมไปถึงเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ บ่ดีลืมเมืองแป้นะครับผม
ครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปแอ่วเมืองแป้ได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ผอ. อนันต์ สีแดงครับ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแป้ เดี๋ยวถ้ามีหยังเอกจะเอิ้นไปแหมใหม่นะครับ ผอ. ยินดีจะนักนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จัดเหมาะเลย
เวลาเสี้ยงไปแหมน้อย แต่เรา ผอ. ใค่อู้เรื่องหยังก็ทุเรียน
เอาเหรอ
บ่าเดี่ยวนี้คือแป้มีทุเรียนแล้วก็จะจัดรูทแบบไปแอ่วแล้วก็ไปกิ๋นทุเรียนต๋ามขำสวนเปิ้นอี้นะ อ๋อ มีจะอี้ตวยเหมือนกั๋น อ่ะ เดี๋ยวโอกาสต่อไปคงจะได้มาอู้จ๋ากั๋น
เจ้า แหมกำนึ่ง มีแหมหลายเรื่องต้องอู้ได้ เดี๋ยวจะได้อู้กั๋นแหมกำแน่นอนเนาะ ครับ สำหรับใผตี้ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน 1 2 3 เหมือนตี้คุณเอกนรินทร์บอก เฟส 4 บ่ต้องลงทะเบียนแล้ว แต่ ครับ เฮาต้องไปกดฮับสิทธิ์นะ
ครับ
บ่ใจ้ว่าแบบว่าอยู่เฉยๆ นึกว่าจะได้สิทธิ์แล้ว บ่ได้นะเจ้า ต้องไปกดฮับสิทธิ์ก่อน แล้วบ่ใจ้ว่าเฮาคิดว่าเฮาได้สิทธิ์แล้วเฮาจะไปแอ่วอะหยังใจ้ บ่ได้นะ คือเฮาต้องลง
จองล่วงหน้า
จองแหมนะ ครับ บ่แน่ว่าเฮาอาจจะบ่มีสิทธิ์ หรือว่าสิทธิ์โครงการนั้นอาจจะเต็มแล้ว
ครับ
ก็ได้เหมือนกั๋น
จะได้ก็ อันรายละเอียดตรงเป๋าตังค์หั้นน่ะ มันก็จะมีขึ้นมาเหมือนกั๋น เวลาถ้าหากว่าเฮาจะไปจองโรงแรม แล้วก็เอาคูปองไปกิ๋นข้าวลดราคาพิเศษอย่างเงี้ย
เลือกจังหวัดตี้มีสนามบินแล้วก็จะได้ตั๋วเครื่องบิน
ได้แหมต่างหากนึ่ง ดีแต๊ๆ คุณผู้ชม เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใจ๊สิทธิ์ถึง 31 ตุลาคมนี้ครับ ยั้งกั๋นกำเดียวก่อนบ่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ติดตามสภาพอากาศกั๋นนะครับ จะได้วางแผนได้ถูกนะครับ ว่าวันไหนฝนตกไปแอ่วอะหยังกั๋นอย่างใด เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้านะครับ
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ